ตำบลบางจะเกร็ง เป็นตำบลเล็กๆนะครับมีเนื้อที่อยู่แค่ หกจุดหกห้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ของในเขตพื้นที่ตำบลบางจะเกร็งประกอบอาชีพประมงชายฝั่งหรือประมง น้ำลึกบ้างบางแห่ง แล้วก็มีอาชีพเสริมก็คือมีการค้าขาย พวกอาหารทะเลแปรรูปต่างๆ
ทุกวันนี้ที่ที่ทางเทศบาล ทำงานหมายถึงว่า พัฒนาท้องถิ่นเนี่ยนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเยาวชนเพราะว่าอย่างโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น ถนนหนทางอะไรตอนนี้คือมันก็พัฒนาไปถึง จุดสุดแล้วอะค่ะคิดว่าการพัฒนาที่ที่ยังยังขาดอยู่ก็คือการพัฒนาเรื่องเรื่องคนนะคะแล้วก็เรื่องเรื่องคนเนี่ยก็ควรที่จะเริ่มที่วัยเด็กเพราะว่า ถ้าเราจะไปพัฒนาผู้ใหญ่มันก็คงพัฒนายากแล้วก็คิดว่าจะทำยังไงก็ก็เป็นปัญหาอยู่ตัวเองในการทำงานก็จะทำยังไงซึ่งเราในลำพังเราก็คิดว่า เอ้ยเราจะทำยังไงได้ในเมื่อเด็กมันเป็นอย่างนั้นเราจะไปแก้ยังไงไปพูดมันก็ไม่ฟังไปสอนมันก็มันก็ไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยเราเราความคิดเราณตอนนั้นนะคะพอไปฟังอาจารย์ทรงพลพูดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เราพยายามพัฒนาในตัวตัวเด็กให้ บ่มเพาะนิสัยเขาให้เป็นคนดีในสังคมต่อไปอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคโครงการแบบนี้มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีหน่วยงานไหนที่ทำส่วนใหญ่งานราชการที่จะพัฒนาก็ส่วนใหญ่ก็แค่ให้ความรู้เด็กซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าให้ความรู้ไปแล้วเด็กจะได้อะไรบ้างเด็ก ได้รับอะไรที่ จากการที่เราสอนไปหรือว่าเราพาเขาไปอบรมพาเขาไปดูงานเราก็ไม่ได้มีการมาย้อนมองกลับเขาไปว่าเขาได้อะไรแล้วเขาเอากลับมาใช้ไหมแล้วนิสัยอะไรอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนไปไหมกลับมาก็ มีความคิดเห็นว่าโอเคโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วก็สมควรที่จะทำในพื้นที่เพราะว่างานที่เราทำอยู่ปัจจุบันอย่างที่บอกค่ะก็คือ ให้ความรู้ไปอย่างเดียวเราไม่ได้เราไม่ได้ มีเป้าหมายในการบ่มเพาะนิสัยเด็กหรือว่าสร้างเด็กให้เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลย กลับมาเสนอกับทางฝ่ายบริหารค่ะท่านนายกท่านรองนายกก่อนคุยกับเขาว่า เป็นโครงการมีโครงการมีอย่างนี้อย่างนี้ มีความเป็นมายังไงแล้วก็วัตถุประสงค์เป้าหมายโครงการเป็นยังไงท่านนายกก็เห็นด้วย เราได้รับโจทย์จากทางพม.ค่ะในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาเด็กและเยาวชนเราก็เลยมาคุยกันว่า เขาให้โจทย์มาว่า เราเขาจะให้เป็นงบประมาณที่ให้เด็กทำร่วมกับผู้สูงอายุทีนี้ก็มานั่งคิดกันว่าเอจะเป็นโครงการอะไร ทางผู้บริหารก็บอกว่าโครงการอะไรก็ได้ ให้เด็กและเยาวชน แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยได้ทำงานร่วมกันเราก็จะเริ่มเอาตัวการบริหารจัดการความรู้เนี่ยเริ่มเข้ามาใช้แล้วว่าเออเราเราจะมีการทำงานยังไงให้มันเป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจนแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็ตอนแรกคิดไม่ได้ว่าจะทำโครงการอะไรก็นึกถึงโครงการอสมน้อยที่ที่ทางอาจารย์เคยให้มาดู
จริงแล้วบางจะเกร็งนั้นมีผู้สูงอายุอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนผู้สูงอายุบางท่านอยู่ตามบ้านอยู่บ้านตามลำพังบ้างบางท่านก็ ลูกหลานไปทำมาหากินแล้วก็ขาดกำลังใจ เราจึงจัดโครงการอสมน้อยหรือ เยาวชนจิตอาสาใส่ใจผู้สูงอายุเนี้ยเข้าไปดูแลพูดคุยกับผู้สูงอายุก็ทำให้ผู้สูงอายุนั้น สภาพจิตใจผู้สูงอายุดีขึ้น
ทำอะไรล่ะครับ
อันเนี้ยเหรอตะกร้าใส่ผลไม้ลูก
สวยนะ อันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังไม่เสร็จค่ะ
ใช้เวลาการทำนี่นานไหม
ก็นานเหมือนกันนะลูกกว่าจะเสร็จนะ
คุณยายมีความสุขมากๆมีอายุยืนนาน
ค่ะ จ้าขอบใจนะลูกขอบใจมากจ้าสวัสดีค่ะ
คือจากเดิมเนี่ยถามว่าเราวางเป้าหมายไหมจากเดิมเราคิดโครงการแต่เราไม่ได้เราไม่ได้เริ่มจาก เป้าหมายว่าเราจะอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จากเดิมคือเราต้องคิดแค่กิจกรรมอะเราจะทำอย่างเงี้ยเราจะจัดวันเด็ก เราจะอบรมเด็กเราคิดแค่นั้นไงคะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะอบรมเด็กเพื่ออะไร อย่างเงี้ยค่ะ มัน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 เปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปจากที่เราเคยเคยทำกิจกรรมเราคิดแค่ว่าเราจะทำโครงการนี้นะให้ความรู้เรื่อง ท้องไม่พร้อมท้องก่อนวัยอันควรเราจะให้ความรู้เรื่องยาเสพติด เราคิดแค่แค่ตรงนั้นแต่พอหลังจากที่เราเข้ากระบวนการแล้วกับอาจารย์แล้วเนี่ยเราคิดได้ว่า เราต้องคิดจากว่าเราต้องการอะไร จากการทำกิจกรรมของเราจากทำโครงการอย่างเงี้ยค่ะคือมันมันมันเปลี่ยนไปจากเดิมอะค่ะ ก็เลยทำให้เกิดโครงการที่เราทำแล้วมันมีระยะเวลาการทำงานที่ที่เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่วันเดียวจบสองวันจบอะไรอย่างเงี้ยจากจากเดิมก็คือจัดวันเดียวก็จบไปก็จบเลยอย่างเงี้ย
ก่อน ถูกนำไปกับพี่ไก่ เดี๋ยวเราเดินไปริมคลอง นะ
ศิริเพ็ญ แจ่มจันทร์นะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ อยู่ที่รพสตบ้านชูชีค่ะ ทำโครงการเกี่ยวกับเยาวชนดูแลใส่ใจดูแลผู้สูงอายุ คือต้องการให้เราเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนให้ความรู้ค่ะ ก็เลยก็เลยได้มาทำตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ของเรา ซึ่งซึ่งเป็นงานที่เราทำอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เราก็มีเหมือนเยาวชนมาช่วยดูแลอีกส่วนหนึ่งค่ะ จริงๆแล้วอยากให้ทุกทุกภาคีเครือข่าย มามีส่วนร่วมในการดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นอบต นะคะ ดูแลผู้สูงอายุ คืออยากให้ทุกภาคีเครือข่ายเนี่ยคืออยากให้ชุมชนอะ ชุมชน แล้วก็ทุกภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น อบตรพสตแล้วก็อสมนะคะ แล้วก็ครูนักเรียนนะคะเยาวชนเนี่ยให้ให้ทุกทุกทุกภาคส่วนเนี่ยมีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดให้ชุมชนเนี่ย ของเราเนี่ยมีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพถึงแม้ว่างานที่รพสตเราจะเป็นงานหนักอยู่แล้ว จริงๆแล้วถ้าเกิดเราได้ทำทำงานร่วมกันอ่ะคืองานทุกอย่างค่ะต้องทำร่วมกัน ถ้าทำคนเดียวมันไม่สำเร็จ ถ้าหลายๆส่วนมีมีส่วนร่วมกันเนี่ยทุกคนช่วยกันอบอุ้มชุมชนตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้ชุมชนเราเนี่ยมีความมีความที่จะดีขึ้นนะคะ
ก็เปลี่ยนไปเยอะเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ จากเดิมก็เหมือนบางคนก็เหมือนกับดูดูภายนอกเหมือนไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยพูดพูดตรงๆบางคนก็ดูเหมือนแบบน่าจะไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่พอเขาเข้ามาเงี้ยเขาได้เห็นแล้วว่าอย่างที่ไปเยี่ยมบ้านคนชราเนี่ยเขาได้เห็นเลยว่า ปัญหาสังคมมันมีจริงๆอ่าแล้วก็มันไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือแต่มันอยู่รอบๆตัวแล้วก็ในชุมชนเราก็มีบ้านเราก็มีอย่างบางคนที่เขาไปเงี้ยเขาก็สะท้อนกลับมาเลยว่าเขาก็บางคนเขาก็มาบอกเลยว่าครูเหมือนยายที่บ้านผมเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังว่าเนี่ยผมมาตอนเนี้ยก็คืออย่างบางคนไม่กล้าแสดงออกเลยไม่กล้าพูดไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าพอกลับมาที่โรงเรียนหลังจากเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ เขากล้าเขาพูดเลยว่ากลับมาหนูจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หนูคิดไว้แล้วหนูจะทำอะไรหรือว่ากลับบ้านไปเขาเขาก็เหมือนกับไปดูแลย่ายายเขาเพิ่มมากขึ้นจนบางทีผู้ปกครองก็มีมีมาเหมือนกันโทรมาถามครูทำไม กลับมาหลานมันแปลกๆอะไรเงี้ยก็มีมีของปห้ามีคนมีคนมาถาม
จิตเขาอะจิตอาสา
จิตอาสา
เอออยากให้เขาเป็นจิตอาสาเนี่ยว่าถ้าเราเกิดเราทำตรงนี้เราจะจะดีกับตัวเราเองไหมหรือว่าดีกับชุมชนไหมเรามันเหมือนกับเหมือนให้เด็กอะรู้คุณค่าของตัวเอง มากขึ้นว่าเออที่เราทำมาตรงนี้ดีนะเออเราน่าจะทำต่อไป เออเราก็เห็นว่าเราดีใจนะที่ว่าทุกวันนี้เออถ้าเกิดมีคนมาคิดโครงการนี้ขึ้นมาเรามีความรู้สึกว่าเขาทำให้เด็กอ่ะมี ความรู้สึกว่าเขาถ้าเกิดว่าต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะได้มีความคิดที่มากขึ้นมีความรอบคอบมากขึ้นมีมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นเออต่อผู้สูงอายุหรือเพื่ออะไรเงี้ยหรือไม่ต้องผู้สูงอายุอ่ะคนรอบข้างเนี่ยทำให้เขาจะได้คิดมากขึ้นว่าเออเนี่ย คนที่ประสบปัญหาจริงๆอย่างผู้สูงอายุบางคนเนี่ยที่ไม่มีคนดูแลดูอะไรเงี้ยเด็กเขาจะคิดได้ว่าเอออันเนี้ยมันที่เขาทำมาเนี่ยมันดีนะ
ที่เราไปมาอย่างเงี้ยว่าแบบ เราต้องดูแลอย่างไรบ้างค่ะ เอามาปรับใช้กับทางที่บ้านเรา ว่าควรทำอย่างนี้อะไรดูแลยังไง ควรให้เขาออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่คิดว่าจะประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวก ภาคีเราก็ดีใจแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะต่อยอดต่อไปในรุ่นต่อๆไป มันก็จะเป็นแผนการสอนของครูไปด้วยในตัว ก็คืออย่างปีนี้เด็กป สี่ เดี๋ยวปีหน้าพอป สี่ ขึ้นป ห้า เราก็เอารุ่นน้องขึ้นมาใหม่ อ่า รุ่นน้องเห็นพี่ทำอะค่ะ ก็อาจจะมีรุ่นน้องสนใจก็คือเข้ามาในโครงการอีก ก็ในฐานะผู้บริหารก็คิดว่าจะต่อยอดโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุยกับโรงเรียนแล้วก็คือจะพัฒนาไปสู่หลักสูตรใช่ไหมคะในการในการในการเรียนการสอน
ค่ะ ในการเรียนการสอน
ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้มันคือปัญหาสังคมซึ่ง เราไม่ได้มองว่าโลกสวยแต่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาจริงๆว่าสังคมปัจจุบันนี้มันมันค่อนข้างที่จะ ที่จะรุนแรง แล้วก็มันมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็เลยคิดว่าการที่เราจะไปแก้บุคคลน่ะ ไปแก้คนโตเนี่ย ที่เป็นอย่างเหมือนพวกเราเนี่ยมันคงจะแก้ยากแล้วการที่จะพูดเราพูดให้ใครสักคนนึงมาคิดเหมือนเราเนี่ยมันมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเขาถูกปลูกฝังมาอย่างนั้นแล้วแนวคิดเขาเป็นอย่างนั้นวิสัยทัศน์หรือว่าอะไรเขาเป็นแบบนั้นอ่ะเขาคงเปลี่ยนอะไรได้ไม่ง่ายๆก็เลยคิดว่าการไปเปลี่ยนเด็กเนี่ยน่าจะไปเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนได้ง่ายกว่า เพราะว่าผู้ใหญ่ที่โตมาเนี่ยก็คือโตมาจากเด็กถูกไหมคะถ้าเราต้องการ generation next ที่เป็นยังไงเราควรจะไปปลูกฝังเดี๋ยวนี้ให้มันเป็นอย่างนั้นที่หมายหมายถึงว่าสร้างเหตุสร้างปัจจัยอ่ะให้เป็นผลแบบนั้นน่าจะดีกว่าก็เลยคิดว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ดีมากค่ะเหมือนกับการที่เราไปได้เข็มทิศที่จะชี้ทางที่จะทางให้เราเดินได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ